ไอ้ข้าว
เรียก
ลันปัดลันปัดลันปัด
สวัสดีค่ะ พวกเรา HeHaaTV นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่นโอฬารเรียกชื่อ Ep ที่สองกัน
นี่รอบนี้เราจะใช้เป็นลูกปิงปองนะคะ โยนขึ้นแล้วก็กติกาก็คือ นั่นแหละต้องรับให้ได้เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม แล้วบทลงโทษก็เหมือนเดิมนะคะ
ตีข้อความนะ
มาดิเริ่มเลยมา
ก็ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า
โอ้เกินไปเกินไป
เจมตี
อุ้ยนอนดิหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วไปไกลๆได้นะ
บอลหนูต้องอยู่ไกล เฮ้ย เฮ้ยลงพัดเถอะ
พี่ทิว
เฮ้ย ไม่เป็นไรตีกูช่วยมึงเว้ย เฮ้ย ไอ้เจมส์ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะไอ้ทิวโดนขามันไม่เกี่ยวเปล่าโดนขามึง
ไม่นะไม่นะ
เจมเริ่มเจมเริ่ม โดนขาเอาใหม่เจมเจมเริ่มไป
บ้านนั่นไง หนึ่งอุ้ย โอ้ยทิว
โอ้โห
แล้วลื่นเลย
ไป
เฮ้ยนี่เกาะเกาะเกาะนี่นะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
โอ้ย โอ้ย สามตัวนี้เลย สามตัวนี้เลย
ไปทิวเริ่มทิว
เจมส์ครับ
โอ้โห ต่อ
เจมส์ไปเกาะกง
เฮ้ย
เฮ้ยรู้แล้วนี่มึงก็รู้แล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ดังปัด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  เดี๋ยวมึงรู้ เจียว ไอ้ข้าว สี่ สอง ไอ้บอล
ชิดไปไหม
ฉันไม่ได้คิดไปเองหรอก เธอชอบมาชี้ชอบมาหยอก ฉันพอดูออกถึงเธอไม่บอกใครก็เดาออกว่าเธอชอบ
สี่เฮ้ย พี่ปั้น เฮ้ย
โอ้ยมึงหลบสิ
อะไรอ่ะ
<laughs>
ขอร้อง
สี่ มึงโยนแบบตัวมึงเป็นตัวสี่อย่างเงี้ย
ไอทิว
เฮ้ย เออเออตรงกลางตรงกลางโอ้ยกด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 
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยเร็วเร็วเลยนี่เร็วเร็วเลย
ไอ้ใครวะ
ไอ้ เร็วเลยเร็วเลย เมย์ ถึงปุ๊บโยนเลยถึงปุ๊บโยนเลย
กูจะหนีออกเลยนะ โยนเลย
เต็ม
ไหนเต็ม
สองอย่าคิด อย่าคิดอย่าคิด
เอาพี่ว่ะ
ตีนตีนตีน
แต่ กูไม่เก็บ เรียกกันอยู่ไม่กี่ชื่อหรอก บอล
สองโอ้ยโอ้ยโอ้ยสามเกือบ
ห้ามคิดไหม
เฮ้ย
สี่
เฮ้ย พี่ปั้น เฮ้ยก็จะวิ่งทำไม
ดิว
เฮ้ย เลื่อน
ไอ้สี่
ไอ้บอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก่งกูอีกเอาเป็นเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่ปั้น
กินเฮ้ย โอ้โหไม่อยู่กัน โอ้โห
โดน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 
โกงแล้วไม่ต้องโกง
โดนโดนโดน
กลับเอาไว้แล้ว
อ่าไม่โดนไม่โดน
ยังไม่เลยหัว
ไอ้ทิว ไอ้เจนติ
ไอ้บอล
เฮ้ย
ไอ้ตี
กูเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไอ้ทิว
ไอ้ตี
ไม่มีทาง
โอ้โหมันเริ่ม เริ่มต่ำลงเรื่อยๆแล้วโดนครับ
นี่ขนาดกูสไลด์ได้ยังไม่ได้
ไม่เอาไกลเลยอ่ะ
ไอ้เดียว
สอง
คนไหนใช่แค่ตีนกา
ในละมั้ง
โอ้ยไอ้เจ้าเต้
ข้าว
กว้างหน่อยไปที่กว้างหน่อย
ไอ
โอ้โห จะได้อยู่แล้วเราอะ
เฮ้ยเพื่อนเจ็บอยู่นะเว้ยค่อยๆนะ
โอ้โหเพื่อนเจ็บอยู่
ไม่เจ็บขาพลิกอยู่
โอ้ยกูไม่ได้ตีมึง
มาเริ่มเริ่มใครเริ่ม
ข้าว นี่มันเคลี้ยง ท่านี้โดนลงคนเนาะ
เร็วอ่ะ
จะเอาไว้นะพึกตึกเตือน จะไว้ ไอ้ข้าว
เรียก
ไอ้มึงมาตีเราเจ็บเว้ย
ตีกูตีกู
ลุกลุกลุก
แม่งแห้ง
กูเป็นผู้หญิงนะ
ไม่เลย
ไม่มีไม่มีที่สำหรับมึง แบกเข้าไปตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เจ๊หมดเจ๊หมด
ซีน
อะไรวะ
สองนี้ว่ะ
ไอ้ซี
ไอ้ตีเลยวะถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยได้เหรอ
ทำไงนะเดียว
ทำแบบนี้เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ ไม่มือมันอยู่ตรงบอลแล้ว
แต่ขาแดงหรือเปล่า
บอล บอล ไม่เราไม่ทำท่านั้นแล้วมันทำท่านั้นแล้ว ตี เจ็บอยาก
ตลอด
เบานี่หว่า โอเค
น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ๊
อะไรเนี่ย ใช่หรือเปล่า
โอ้ย จบคิดได้จบคิดจบคิดได้จบคิดจบคิด
ๆเดี๋ยวรอเลยน้องบอล
อ่าเร็ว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 จบคิด
หน้าได้น้องบอลเดี๋ยวน้องบอลเจอ เดี๋ยวน้องบอลเจอ
อ๋ออ๋อนะพร้อม พร้อมครับพร้อมนะ สามสอง
ตีบอลเจนตี
อะไร
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นโอลาเรียกชื่อ Ep.2 ของพวกเรานะคะ ก็เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะเพื่อนๆก็ถ้าครั้งหน้านะคะ เราไปเล่นที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ มันเหมือนมันทำให้เส้นเลือดโอ้ตอนแรกผมคิดว่ามันจะ